มีหลายคนบอกว่ากระสูบเนี่ยถ้าเอาไปทำลาบนะ อร่อยมาก และผมที่เป็นคนชอบกินปลาแต่ยังไม่เคยลองปลากระสูบสักครั้งเลย เลยตั้งใจว่าจะตกปลากระสูบให้ได้ไซส์สวยๆสัก สองสาม ตัว แล้วเอาไปให้ร้านที่ไต่แนะนำนะ เห็นไต่บอกว่าร้านเนี้ยโคตรเด็ด พอไต่พูดว่าร้านเด็ดเท่านั้นแหละโอ้โหขยันเลย ตอนได้ปลานี่แทนที่จะตื่นเต้นที่ได้ปลานะ แต่ตื่นเต้นที่ว่าจะได้กินลาบแล้ว แล้วผมก็นึกว่าแบบผมได้ตัวใหญ่ตัวเดียวแค่นี้แหละได้ละหนึ่งจาน แต่ไต่เขาก็บอกนะว่ากระสูบเนี่ยเนื้อน้อย ถ้าได้ไซส์เนี้ยต้องได้อีกสัก สามสี่ ตัว ก็เลยจัดตัวใหญ่ให้ไต่เขาดูหน่อย ตัวเนี้ยคือดึงแรงมาก คิดไว้ว่าน่าจะไซส์โลไม่ก็ต้องเกือบโลแน่ๆ แต่เราแม่งติดขี้เกียจไง นั่งตก แล้วไอ้จังหวะลุกขึ้นเนี่ย สายหย่อนเว้ยแม่งหลุด ตัวนี้คือโคตรเสียดายเลยอะตัวต่อไปเลยรีบอัดรีบเอาขึ้นมาก่อน กลัวไม่ได้กินลาบ พอเราได้จำนวนครบแล้ว ไต่ก็พาไปร้านอาหารนะที่เขารับทำปลากระสูบ พอถึงปุ๊บบรรยากาศคือดีมาก น่ากินลาบปลากระสูบมากๆ แต่ว่าทำไมผมถึงมานอนเล่นอยู่ตรงนี้ทำไมถึง